อ่า
แต่คราวก่อนนางทำได้ดีนะตอนเยเจดมาเนาะ
ทำได้ดีเลิศเลย
ปิงปองเขาคือได้ได้ชื่อแบบมือหนึ่งด้านงาน improvise อยู่แล้ว
อ่า
คริสนี่ก็แบบหนึ่งในตองอูเรื่องตีกลองเหมือนกัน
ถูกต้อง
อ่า
นะคะ
เขาชอบ improvise ชื่อศิลปินอยู่แล้ว
ใช่
พูดไม่เคยถูกเขาตั้งชื่อให้ใหม่ตลอด
คิดบีรพจน์ เฮ้ยคิดบีรแบทเฮ้ยคิดบีรวัตร
เฮ้
เอ้ย
เฮ้ยถูกแล้ว
ถูกแล้ว
ตลอดวันนี้ห้าหก
อ่ะ
ถูกต้อง
เทค
อ่ะโอเคเดี๋ยวเรา
อ่ะ ในมือ
ในมือเราจะมีกระป๋องสองกระป๋องนี่ของ
อ่า
เจนนี่แล้วก็อ้าว
ของคุณยาย
ของยายกระป๋องข้างหลังโอเคซึ่งในกระป๋องของเจนนี่จะมีเออเขาเรียกว่า
ใช่
keyword เนื้อเพลงที่เธอต้องแต่งออกมาเป็นเพลง
อย่า
ถูกต้อง
อย่า
อืม
ของคุณยายจะเป็นแนวเพลง
อ่า
นะคะ
พร้อมไหม
ได้ทราบทั้งสองอันก็ improvise กันเลยเอามาโจทย์แรก
อ่า มาค่ะคำแรกที่พี่ปองได้คือเพลงที่มีคำว่า สภาพ
โอ้
สภาพ
โห
เธอนี่อ่ะ
สภาพ
ซึ่ง topic สภาพนะคะ
สภาพ
keyword สภาพจะต้องตีกลองในทำนอง
ทำนองของ
โอ้ทำไมกระป๋องยายใหญ่จังเลยล่ะ
ถังใหญ่มากเธอไปหาไก่อบโอ่งเหรอหรือยังไง
บอสโนวาค่
ว้า
โอ้
ะ
โห
อะไรนะ
บอสโนวา
มันคืออะไรวะครับเนี่ย
แบบเหมือนอยู่ริมทะเลอ่ะ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
นึกว่าเพลงโยโกโอโนะ
อ่า
อ่ะ
อ่ะ
สภาพในดนตรีแนวบอสซ่า
มา
ได้เลย ปึปะตาตา ปะปะตาตา เดปะตาตา ตา ตา ตาตาตา วันนี้ฉันมีความ มากวันนี้ฉันอยากให้ทุกคนโปรดทราบ ฉันอยากจะไปหาเธอแต่ว่าฉันนอนละเมอไปหาเธอที่ไหนดี ฉันไปหาเธอที่โชคชัยสี่ แต่บ้านของฉันก็อยู่ที่บางพลี ด้วยความที่ฉัน มากอยากให้เธอทราบ พังงาบพังงาบสภาพของเธอ คือ มีต้น แล้วก็จบเลยไม่มีตรงกลางของเนื้อเพลง
ไม่ต้องหรอกเป็นแนวแบบ
เออ
แต่พอจะนึกออกไหมว่าบ้านฉันน่ะอยู่บางพลี
เออ
อ่า
บ้านเธออยู่โชคชัยสี่ ฉันเงียบมาก
เออ
ฉันก็เลยอยากจะไปหาเธอแต่พอเปิดประตูปุ๊บเธอนอนพังงาบพังงาบสภาพ
เออ
อ่า
อ่า
อย่างนี้การเดินทางไกลไม่ช่วยอะไรเลย
อ่า
พี่ดี้ขาพี่ดี้ช่วยแต่งช่วงกลางด้วยได้ไหมคะ
ทำได้ดี
อ่ะเพลงต่อไปกูตื่นเต้นมากกูเหมือนได้รับ
อ่ะ
keyword Miss Universe จริงๆ
อ่า
เออ
อ่าฉันจะหยิบจนกว่าเธอจะบอกหยุด
หยุด หยุดหายใจได้แล้วค่ะมึงอ่ะ
อ่า
ตายไปตอนนี้แล้วค่ะ
กันอยู่กันอยู่อ่า
การอยู่เหรอ อยากหายใจโฟหายหายใจ
อ่า
อย่าฆ่า
โฟ
อย่าฆ่าเพื่อน
อ่า ถ้ามึงอยากให้กูหยุดหายใจมึงต้องตัดหัวเหมือน keyword ในเพลงนี้ค่ะเพลงที่มีคำว่าปลาสลิดค่ะ
ปลาสลิด
ค่ะ
ซึ่งปิงปองจะต้องร้องเพลงปลาสลิดในแนวเพลงที่คริสตีนะครับกับแนวเพื่อชีวิตค่ะ
อ่า
เอ อ เอาเลยเหรอ เฮ้ยทุกทุกคนเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ชูมือขึ้นมา ถ้าเธอมีหัวใจ จงจำไว้ตะโกนออกมา ฉันอยากจะบอกเธอว่า I love you ฉันรักเธอ แต่เธอมีหัวใจ จะได้ไหมถ้ามีหน้าตา หน้าเธอเหมือนวางขา ไอหมาไปตัดหัว ปาปาปาสลิดปาปาปาสลิดปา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 สลิด
ไม่เราใจ
ขี้แถ
เรา
ขี้แถมากเลยอ่ะ
อยากให้
เออ
มีหัวใจแต่ก็อยากให้มีหน้าตา
เออ
เพราะฉะนั้น
ใช่ คือ
กูชอบมากหน้าเหมือนเธอหน้าของเธอเหมือนวังขา
ว่า
มันลงสระอากูไม่รู้จะไปสระอาตรงไหนให้มันดูมี movement หน้าเธอเธอมีหัวใจ
อ่า
แต่เธอไม่ได้มีหน้าตาฉันชอบคนมีหน้าตาดีหน้าเธอเหมือนหน้า
อ่า
เออเพราะมันเหมือนวางขา
เพราะฉะนั้นถ้าจะให้รักเธอเธอต้องไปตัดหัวให้เหมือนปลาสลิด
หัวให้เหมือนปลาสลิด โอ๊ยยากอ่ะ
แต่ทำได้ดีมาก
ดีมาก
ทำได้ดีมากอ่ะ
ขอบคุณมาก เออ
อีกหนึ่งโจทย์อีกหนึ่งโจทย์
ค่ะ
อ่ะยังไม่จบมามายังไม่จบ
อ่า
อ่า
อ่ะ
มา
หยุด
เพลงที่มีคำว่าเอ็นดู
อ่าในทำนองห้วงทำนองกติกรองโดย
เป็น ฮิปฮอปค่ะ
โอ้โห
โห เจ้า เจ้า ถ้าก็พูดเขาว่าปิงให้มันพูดเขาว่าปองถ้าก็พูดเขาว่าปิงให้มันพูดเขาว่าปองปิง
ปัง
ปิง
ปัง
ปิง
ปัง
ปิง Angel yeah cow ไม่ใช่มันไม่ปรับ but it's about the craps whether about the drop then the bar the prep but about the craps there's on the rap yeah
มั่วมั่ว
กูไม่ได้มีท่อนแรปภาษาอื่น กูไม่ได้มีท่อนแรปภาษาอื่น กูไม่ได้มีท่อนแรปท่อนอื่น กูแรปไม่ได้ กูแรปไม่ได้ แต่ว่ากูยังมีชีวิตกูยังไม่ตาย กูแรปไม่ได้ กูแรปไม่ได้ กูมีชีวิต กูยังไม่ตาย ตอนนี้มึงรู้ไหม ตอนนี้มึงรู้ไหม ว่า keyword ของกูคืออะไร กูไม่รู้ เอ็นดู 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 ยาก ยากมากเลยอ่ะ
เก่งมาก
เออเก่งมากอ่ะ
ทำได้ดีมากทำได้ดี
คิด
โอ้
มาก
เธอก็คือ
มันมากมันมากมันมาก
สรรหามาก
เก่งมาก
หัวใจกูจะวายกูเหมือนแบบ มิสยูนิเวิร์สอะที่ keyword จริงๆอะ
แต่กูชอบช่วงนี้นะเพราะเราสองคนไม่ต้องทำอะไรเลยนั่งเชียร์เฉยๆ
เออ ใช่ ไม่ได้จะเป็นอย่างนี้ต่อไปอีกสี่วีคนะ
ใช่อ่าใดๆวันนี้สนุกสนานแล้วก็ดีใจกับบทบาทใหม่ในฐานะพรีเซนเตอร์ของเซ็นทรัลของน้องคริส พีรวัสนะคะ ขอให้เจริญเจริญนะพ่อนะ
ขอบคุณครับ
อ่าตอนนี้นอกจากการเป็นพรีเซนเตอร์เซ็นทรัลแล้วมีอะไรให้คุณผู้ชมเขารอติดตามดู
ก็จริงๆมีโปรเจกต์ของ Boy Don't Cry ครับผมก็จะมีศิลปินทั้ง
ค่ะ
เก้า คนนะครับผมมาเล่าเรื่องผ่านเพลงนะครับมุม sensitive ของตัวเองทั้ง เก้า มุมนะครับผมแล้วก็ยังมี
ค่ะ
ละครนะครับสงครามดอกไม้ย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับผมประมาณนี้ครับยายครับ
ค่ะ
โอเคขอบคุณอีกครั้งนึงค่ะคริส พีรวัสค่ะ
ครับขอบคุณครับ